สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ ส่วนเมนี้เข้ามาสามงวดแล้วค่ะ งวดนี้สองตัวบนล่างมีสองหกสามหกสองเจ็ดสามเจ็ดค่ะ ต่อมาน้อยคนหวันสามตัวมีแปดเก้าสามเจ็ดเก้าสองหนึ่งแปดห้าแปดเก้าหนึ่งเก้าห้าหนึ่งสองตัวบนล่างเก้าสามเก้าสองแปดห้าเก้าหนึ่งห้าหนึ่งค่ะ ต่อมาที่ท่าตะโกค่ะ วิ่งให้เด่นห้าเด่นเก้าสองตัวบนล่างห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าเจ็ดห้าแปดเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามค่ะ ส่วนวันนี้สามตัวมีสามห้าหนึ่งสี่ห้าหนึ่งสองตัวห้าหนึ่งค่ะ ส่วนวันนี้วิ่งให้เด่นห้าค่ะสองตัวมีห้าสี่ห้าหกห้าเจ็ดห้าสามห้าศูนย์สามตัวแปดห้าสองเจ็ดห้าสี่หกสามหกค่ะ ต่อมาอาจารย์อุดมค่ะสองตัวล่างมีสามศูนย์สามแปดค่ะ ต่อมา @khan ค่ะสองตัวล่างชุดเต็มมีหนึ่งสี่เก้าหกเจ็ดแปดศูนย์หกเก้าแปดสามสี่หนึ่งหกศูนย์แปดหกสองห้าสี่สามหกหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ห้าหกสามแปดเจ็ดสี่ค่ะ ต่อมาสามตัวบนตรงโต๊ด @thep ค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าโต๊ดสองหกห้าค่ะ งวดนี้มีสามเจ็ดแปดห้าเจ็ดแปดเจ็ดแปดหกสองสามเก้าสามเจ็ดเก้าเก้าสามแปดค่ะ ต่อมาลาภผลพูนทวีค่ะวิ่งให้เด่นศูนย์เด่นหนึ่งเด่นแปดสองตัวศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดแปดสี่แปดห้าแปดเจ็ดค่ะ ต่อมาเด่นเลขล่างค่ะมีแปดศูนย์สามศูนย์หกหนึ่งค่ะ ต่อมาเลขลับกองสลากสามตัวบนค่ะมีแปดสามห้าแปดสามหกแปดสามเจ็ดค่ะ ต่อมาอาจารย์โต้งพารวยค่ะวิ่งให้เด่นห้าสองตัวห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสามห้าเจ็ดห้าแปดหกห้าสามตัวเก้าหกห้าค่ะ ต่อมาฝันเป็นจริงค่ะสามตัวมีเจ็ดห้าสามสองตัวห้าสามเจ็ดสามห้าเจ็ดค่ะ ต่อมาฝันเป็นจริงค่ะสองตัวมีหนึ่งห้าหนึ่งแปดหนึ่งสี่ค่ะ ต่อมาแอดพอยค่ะวิ่งให้เด่นห้าสามตัวเก้าห้าแปดหนึ่งห้าเจ็ดสองตัวห้าหกห้าแปดห้าเก้าห้าเจ็ดห้าหนึ่งค่ะ ต่อมาแอดสิงโคราชค่ะวิ่งให้เด่นสองเด่นสี่สามตัวสองสี่ศูนย์สองสี่เจ็ดหนึ่งสี่ศูนย์สองสี่สองสองตัวสองศูนย์สองสองสองสี่สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่เจ็ดค่ะ ต่อมาแอดโกค่ะสามตัวมีเก้าหกหนึ่งเก้าหกศูนย์เก้าห้าหนึ่งเก้าห้าศูนย์สองตัวหกหนึ่งหกศูนย์ห้าหนึ่งห้าศูนย์ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ